สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะครับ ก็มีคลิปมาแนะนำมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ นักสะสมหรือว่าท่านที่สนใจอยากจะซื้อขายเหรียญนะครับ ก็ มาศึกษาข้อมูล กันก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะซื้อจริงจะขายจริงนะครับ เราต้องรู้ข้อมูลก่อนนะครับ พอเรารู้ข้อมูลแล้วว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาและพอที่จะหาได้ เราก็ไปค้นหามานะครับ ก็พูดคุยกันเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็ลองลองสอบถามกันดูเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมเห็นคอมเมนต์แล้วก็ คอมเมนต์ที่ท่านถามมาหรือว่าสิ่งที่ท่านอยากรู้ผมมีข้อมูล ผมก็จะมาทำคลิปให้รับทราบมาให้เคลียร์กันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีแกะกล่องด้วยนะครับ มีส่งมาขาย เดี๋ยว เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ จากจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรที่ส่งมาขายนะครับ แต่ว่ามีแนะนำก่อนนิดนึงนะครับ ช่องทางการติดต่อสำหรับท่านที่มีเหรียญต้องการจะขายนะครับ ก็ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ดูให้ดีนะครับว่าช่องไหนนะครับ เพราะว่ามีหลายๆครั้งนะครับที่ส่งคลิปส่งลิงก์ของช่องอื่นมาให้ผมดูนะครับ แคปหน้าจอของช่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าช่องใหญ่ช่องดังหรือช่องอื่นๆ ช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ รับซื้อเหรียญนี้ไหมแล้วก็คลิปแชทไม่ใช่แชท แคปหน้าจอส่งมาให้ผมดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เหรียญของช่องผม ผมก็ไม่รับซื้อนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ดูคลิปช่องไหนส่งไปขายช่องนั้นวันนี้ผมมารีวิวนิดนึงนะครับ ก่อนจะแกะกล่อง ผมได้เหรียญมานะครับ อันนี้คือเหรียญที่มีลูกค้าสั่งมานะครับ เหรียญห้าบาท <coughs> ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเหรียญผลิตติดอันดับ ผลิตน้อยติดอันดับเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อจริงๆเลยนะครับ ดูแค่ปีพศก็จะมีแค่ปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่สิบหกเท่านั้นนะครับ อันดับหนึ่งปีสี่สิบอันดับสองปีสี่สิบหกส่วนเหรียญที่ผลิตน้อยลงมาอีกนะครับ ก็คือปีห้าสามแต่ก็คือ น้อยตามลำดับ แต่ก็คือ จำนวนการผลิตก็ยังเยอะอยู่นะครับ ยังพบเจออยู่ ถ้าใครเจอก็แนะนำให้เก็บได้นะครับ แต่ว่าผมยังยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่า ถ้ามีออเดอร์มีลูกค้าสั่งเข้ามา ผมก็จะสั่งน้องๆทีมงานหรือว่าเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ให้หาให้ซึ่งซึ่งมันจะได้ได้แบบ ราคาค่อนข้างจะถูกกว่านะครับ แล้วก็พอที่จะนำมาขายต่อได้เลย เพราะว่าได้มาเป็นถุงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่นะครับ อ่าห้าบาทแบบบางปีห้าสามผมขายออกถุงละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วเหรียญละหกบาทห้าสิบซึ่งราคาจะยังไม่สูง ถ้าเพื่อนๆมีแล้วจะส่งมาขายคือว่าผมยังไม่ได้รับซื้อตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อ แต่ก็คือว่าเหรียญมีการซื้อขายกัน แนะนำให้เก็บก่อน นะครับ แนะนำให้เก็บก่อน ส่วนที่ผมมารีวิวก็คือผมมี ขาประจำนะครับซึ่งเขามีเหรียญนี้อยู่พอผมต้องการมีลูกค้ามีออเดอร์ผมก็จะไปสั่งแล้วก็มาส่งได้เลยนะครับผมไม่ได้รับซื้อณตอนนี้นะครับรวมถึงเหรียญสิบบาทตัวนี้ด้วยนะครับก็เริ่มมีการถามหากันนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่สิบอันนี้คือได้มาอีกหนึ่งถุงนะครับนี่นะครับก็ผมขายออกอยู่ที่ถุงหนึ่งอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมส่ง ผมขายออกถ้าคิดไม่รวมส่งอาจจะอยู่ที่เหรียญละสิบสามบาทห้าสิบนะครับ ก็เริ่มมีราคานะครับก็ก็แนะนำให้เก็บไว้ก่อนได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับอันนี้คือเหรียญที่มีการสั่งให้ผมหาให้นะครับ นี่นะครับก็ ราคาไม่สูงนะครับยังพบเจออยู่อันนี้ผมขายออกแต่ผมจะขายยกถุงนะครับเหมือนถุงเนี่ยก็ขายไปเลยนะครับ พัน พันสามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ขายออก พันสามร้อยห้าสิบ ใครสนใจจะสั่งก็สั่งได้นะครับ เนี่ยนะครับ พันสามร้อยห้าสิบ เฉลี่ยแล้วเหรียญละสิบสามบาทห้าสิบ แล้วก็อันนี้ผมขายออกถุงละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับวันนี้ได้มาสองถุงนะครับก็มีมี เอฟ ซี สั่งไว้นะครับก็ผมก็พยายามสั่งหาให้นะครับตอนนี้ได้มาแล้วก็มารีวิวให้ดูว่า มีการซื้อขายจริงๆนะครับผมก็ซื้อจริงขายจริงนะครับ รับจัดหาเหรียญด้วยนะครับนี่นะครับ ห้าบาทปีห้าสามแล้วก็สิบบาทปีสี่สิบนะครับคราวนี้มาดูเหรียญที่ ในกล่องนี้ดีกว่านะครับที่ส่งมาขายเดี๋ยวมาแกะดูนะครับ อันนี้ก็คือส่งมาจาก จังหวัดสงขลานะครับก็วันเดียวก็ถึงนะครับสงขลาส่งมาสุราษฎร์นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ คุยกันทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมให้ไว้ตรงนี้ครับเนี่ย ไลน์ แอดตรงนี้แหละนะครับก็คือติดต่อได้นะครับ คุณพี่ท่านนี้ เคยสอบถามไว้นานแล้วนะครับ ผมก็เสนอราคาไปนะครับตอนนั้นเสนอราคาไป ห้าร้อยนะครับ แต่ว่าพอมาที่ผมเคยเสนอไปน่าจะ เดือนหรือสองเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ย เหรียญกับธนบัตรราคาไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็คือราคารับซื้อก็มีการปรับลดลงนะครับอันนี้ซื้อมาสี่ร้อยนะครับตกลง ตกลงซื้อนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็ ใครมีแนวนี้ก็ลองสอบถามได้นะครับถ้าเกิดว่าราคา พอที่จะซื้อได้นะครับแล้วก็ เหมือนถ้าเกิดคุยกันแล้วราคาพอซื้อได้อะ ผมก็จะซื้อนะครับอันเนี้ยแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเก่าๆใบนี้นะครับซื้อมาสี่ร้อยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆยับยับ <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับพิเศษยังไงนะครับอันนี้ก็ปกตินะครับไม่ได้พิมพ์เคลื่อนหรือว่า ตัดเคลื่อนยังไงนะครับ นี่นะครับปกตินะครับ เห็นไหมครับ อ่ะผมให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าตรงไหนที่ เป็นจุดที่เพิ่มราคาของแบงค์ยี่สิบใบนี้จาก ยี่สิบ บาทเป็น สี่ร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ ผิดปกติอยู่จุดเดียวนะครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ผิดปกตินะครับ เพราะว่าตัวเลข มัน run number อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญนะครับ เป็นเลขแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เสียดายนะครับ ถ้าถ้าตัวนี้เป็นเก้านะครับ ใบนี้ซื้อหลายพันนะครับ เนี่ย เนี่ยถ้าเป็นตรงเนี้ยเป็นเก้าด้วยนะครับ หมวด A เนี่ย เนี่ยนะครับ แต่ว่าเก้าหมดทุกตัว อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็จากที่คุยกับพี่ๆในกลุ่มนักสะสมนะครับ ถ้าเป็นเก้าหมดทุกตัว โอกาส ที่จะมาจ่ายแลกอ่ะ มันค่อนข้างจะยากนะครับ มันน่าจะมีการแบบดึงออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นหมวดในเลขสวยนะครับ นี่นะครับ ก็มีหลุดออกมานะครับ ศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขเรียงที่ไม่ใช่เลขเรียงนะครับ เป็นเลขเกือบตองนะครับ ถ้าเป็นตองเก้าหมดเลย ผมว่า ถ้าถ้าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี อ่ะ ไม่ผ่านใช้อ่ะ มีหลักหมื่นแน่นอนนะครับ มีหลักหมื่นแน่นอนนะครับ แต่ก็คืออันนี้ผมก็ เลขสวยนะครับ ธนบัตรที่เพื่อนๆส่งมาเลขในลักษณะแบบเนี้ยนะครับ อาจจะมีส่งมาหลายท่านนะครับ เดี๋ยวผมชี้แจงนิดนึงนะครับ ผมอาจจะไม่ได้รับซื้อทุกท่านนะครับ เพราะว่า แบบเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมาขายนะครับ เพราะผมเนี่ยจะซื้อมาเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าเลขมันโอกาสที่จะได้เก้าทุกตัวมันยากมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงสุดแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า ซื้อมาเก็บสะสมนะครับ ก็คือก็คือลองดูแล้วกันนะครับ การซื้อขายถ้าเกิดว่า ผมซื้อได้ผมก็จะซื้อนะครับ ราคาคุยกัน แต่ถ้าเหมือนบางใบนะครับ ผมก็ ที่เพื่อนๆส่งมาผมไม่ได้อยาก ให้ท่านเหล่านั้นผิดหวังนะครับ แต่ว่า ต้องขอโทษด้วยที่บางใบที่ส่งมาผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็ก็ต้องต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าใบไหนที่มันโดน ใบไหนที่ไปต่อได้ ผมซื้อแน่นอนนะครับ เหมือนใบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ คุยกันเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วหรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ก็ขอซื้อห้าร้อยนะครับ แต่พอ พอเวลาผ่านไปเหมือนที่ผมบอกอะราคาเหรียญราคาธนบัตรอยากให้อัปเดตเป็นปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่ว่า ของที่มีของที่ท่านมีอะราคามันจะขึ้นขึ้นไม่มีวันลงไม่ใช่นะครับ เหมือนกับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งอะถ้าขายเดือนที่แล้วอะนะครับแพ็คเขียวท่านอาจจะได้ถึง สองพันสามร้อย นะครับในกลุ่มนักสะสม แต่ถ้ามาขายเดือนเนี้ยเต็มที่อะ ได้ สองพันหนึ่งร้อย แค่นั้นแหละครับสิบบาทปีสามหนึ่งแพ็คเขียว อันนี้คือผมยกตัวอย่างบางเหรียญนะครับ แต่ว่าบางเหรียญก็ก็ราคาที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเหรียญสิบเหรียญอ่าเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับ ก็ดูต้องดูรายละเอียดแต่ละเหรียญแต่ละชนิดไปนะครับ เหรียญมันกว้างนะครับ รายละเอียดแต่ละเหรียญมันมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ก็ต้องศึกษา ศึกษาเรื่อยๆนะครับ ความรู้เรื่องเหรียญมันไม่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่าราคามีการอัปเดต มีการเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ มาพูดถึงธนบัตรใบนี้ต่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขสูงนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับ เป็น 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 เป็นธนบัตรที่ อ่า ยังไงอ่ะ <laughs> อธิบายไม่ถูกนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นสายธนบัตร แต่ก็คือผมเคยมีเลขเจ็ดตองเจ็ด หนึ่งใบนะครับ แต่ว่าผมแบ่งปันให้กับ อ่า เอฟ ซี นักสะสมไปแล้วนะครับ ก็ ก็มาหาแบบถ้าเป็นเลขตองทุกตัวก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับ ก็ลอง ลองดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ใบนี้ผมคิดว่าพี่เขาน่าจะเจอในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ ลอง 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 ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าของแบบเนี้ย มีผลิตมาใช้จริงๆนะครับ ถ้าท่านสังเกต ก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนจากเงิน ยี่สิบ บาท เป็นเงินหลักร้อย เป็นเงินหลักพัน เป็นเงินหลักหมื่นได้นะครับ ถ้าท่านสังเกตจุดเล็กๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนี่นะครับ ถ้าเกิดผมเอาไปหยอดตู้นะครับ ก็ได้แค่ ยี่สิบ บาท แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่สังเกตไม่ดูตัวเลขไม่ดูอะไรนะครับ คลิปนี้สอนให้รู้ว่า <laughs> เหมือนนิทานเลยนะครับ เราต้องรู้จักสังเกตนะครับ รู้จักสังเกต รู้จักแบบ ดูนะครับ สังเกตใน ในสิ่งที่พื้นฐานที่มันเป็นไปได้นะครับ พื้นฐานที่เป็นไปได้คืออะไรนะครับ ช่องที่มาทำคลิป เขาทำคลิปแล้วเขารับซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้ารับซื้อ เออ มันเป็นไปได้ เราก็ค่อยหามาขาย แต่ว่าช่องที่รับซื้อ <laughs> ช่องที่ทำคลิปรับซื้อ ติดต่อไม่ได้ ขายไม่ได้ นะครับ ติดต่อยากเหลือเกินนะครับ อันนั้นก็ต้อง ต้องคิดดูนะครับว่ามันจะเพิ่มราคาของสิ่งที่ท่านหาได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ นี่นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าผมซื้อ ซื้อถูกหรือซื้อแพงไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชำนาญในเรื่องธนบัตรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ซื้อก็จะเป็นเลข เลขตองหมดทุกตัวนะครับ แต่ก็คือใบนี้ก็คือโอเคนะครับ ซื้อมาเก็บไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็คืออยู่ที่ ราคาด้วยนะครับ ที่ ที่พี่เขาพอใจที่จะแบ่งปันให้ ผมก็ มีกำลังซื้อ ได้ในราคาเท่านี้นะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ซื้อจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นธนบัตรที่แบบ ทางร้านทางช่องต้องการนะครับ ตลาดต้องการขายได้จริงนะครับ ขายได้จริงๆนะครับ ธนบัตรมีส่งมาขายผม ก็หลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมค่อยเอาธนบัตรแบบอีกแบบนึงมาทำให้ดูแล้วกัน มาทำคลิปให้ดูนะครับว่ามีส่งมาขายจริงๆนะครับ ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ก็ ก็คงไปเปลี่ยนความคิดท่านไม่ได้นะครับ แต่ใครที่เชื่อหาเจอก็ส่งมาขายได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ